สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ เกินปีละ คือรักษาจนตอนนี้อาการมันหายแล้วแหละ ก็ รักษามาหลายปีแล้ว ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนน้อยที่อาจจะหายไวๆ ดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงข้าวโอ๊ตนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า อ่า ก็ เรามาดูค่า pH ก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ด แสดงว่าน้ำอาหารหรือว่าของเหลวที่เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ข้าวโอ๊ตอาจจะมี ความเป็นกรดอยู่ที่ หกจุดสอง เอ้ยไม่ใช่ ค่า pH ของ ค่า pH ของข้าวโอ๊ตอาจจะอยู่ที่ หกจุดสอง ถึง หกจุดหกศูนย์ นะครับ ถึงแม้ต่ำกว่าเจ็ด ก็สามารถกินได้นะครับผม แล้วข้าวโอ๊ตเนี่ยถือเป็นอาหารที่สำคัญสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยเต็มไปด้วยไฟเบอร์ครับผม ส่วนใหญ่อะอาหารที่มีไฟเบอร์ก็พวกผักผลไม้ แล้วก็ไฟเบอร์เนี่ยมันช่วยทำให้ลำไส้เราอะทำงานดีขึ้น ทำให้อาหารย่อยง่ายขึ้น แล้วก็เป็นการย่อยแบบว่าที่ไม่ได้ใช้กรดมากนะครับผม คือถ้าเปรียบเทียบกับสับปะรด มันก็ช่วยย่อยเหมือนกัน แต่ว่าสับปะรดอ่ะมันเป็นการใช้กรดย่อยนะครับ คือสับปะรดอ่ะคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะห้ามกินเด็ดขาด เพราะกรดมันเยอะ อืม แต่ว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มันกรดเยอะอยู่แล้ว ก็ไฟเบอร์อ่ะช่วยได้มาก แล้วก็มันจะช่วยลดโอกาสที่กรดอ่ะจะไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ด้วย หมายถึงข้าวโอ๊ตนะ นอกจากนี้ข้าวโอ๊ตอ่ะยังช่วยดูดซึมกรดในกระเพาะอาหารได้ด้วยครับผม ใครมีปัญหาแสบท้องจากกรดไหลย้อนเนี่ยข้าวโอ๊ตมันก็สามารถช่วยตรงนี้ได้นะครับผม นอกจากนี้ นอกจากนี้เนี่ยข้าวโอ๊ตอ่ะ ยังช่วยทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน คือกินตอนเย็นก็ดีนะครับผม เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกหิวครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยข้าวโอ๊ตเนี่ยก็ไม่มีไขมันสูงหรือว่าคาเฟอีนเลย อาหารไขมันสูงหรือว่าพวกอาหารที่มีคาเฟอีนเนี่ยสามารถกระตุ้นให้กรดไหลย้อนรุนแรงขึ้น ข้าวโอ๊ตอ่ะไม่มีส่วนประกอบเหล่านี้ ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วครับผม แต่ว่าผมมีคำเตือนนะครับ ถ้าจะกินข้าวโอ๊ตเนี่ยก็กินเปล่าๆดีกว่า คือผมหมายถึงปกติข้าวโอ๊ตเนี่ยเราจะไปต้มกับนมใช่ไหม แต่ว่านมอ่ะนมวัวคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะควรหลีกเลี่ยงนะครับผม เรื่องนมนี่ผมได้ทำรายละเอียดไว้ในคลิปอื่นละไปดูได้ คือข้าวโอ๊ตอ่ะเราก็ต้อง อาจจะนำไปต้มกับน้ำเปล่านะครับผม หลีกเลี่ยงอาหาร หลีกเลี่ยงพวกนม หรือว่าท็อปปิ้งผลไม้แห้งนะครับ เพราะว่าพวกนั้นอ่ะอาจทำให้กรดไหลย้อนกำเริบได้ คือผมต้องบอกว่าข้าวโอ๊ตอ่ะ มันมีประโยชน์ แต่ว่าวิธีปรุงเนี่ย มันเอาจริงนะ กินกับน้ำเปล่ามันรสชาติบัดซบมากผมบอกเลย แต่ว่ามันมีประโยชน์นะครับผม คือเราต้อง คือต้องทำใจคนเป็นกรดไหลย้อนต้องกินอาหารที่มันปรุงน้อยหรือว่าจืดๆนะครับผม คือการกินกับน้ำเปล่านี่ ต้องกับน้ำเปล่าผม ผม ผมก็เคยกินนะ แต่รสชาติมันไม่ได้เรื่องเลย กินกับนมอ่ะดีที่สุด แต่ว่าอย่างที่เรียนบอกไป คนเป็นกรดไหลย้อนบางคนอ่ะอาจจะมีปัญหากับอาหารพวกนมครับผม ก็ต้องทดลองด้วยตัวเองก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการก็เลิก กินแล้วไม่มีอาการก็ ก็กินต่อครับผม อ่า ก็ถ้าใครมีอาการกรดไหลย้อนที่แบบกำเริบรุนแรงอยู่ก็สามารถใช้กาวิสคอนในการ บรรเทาอาการได้ หาซื้อที่ไหน หาซื้อได้ตาม ร้านค้าชั้นนำทั่วไป ร้านขายยาอย่างนี้ หรือว่าหาซื้อได้ตาม Shopee ก็ได้ กดตรงตะกร้าตรงนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้ มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ